Morning
Morning
วันนี้วันอะไร
วันนี้วัน
วอกมันปะเนี่ย
ถ้าบอกมันฉันต้องเป็นคนถือค่ะเธอต้องเป็นคนเดินค่ะโดนถ่าย
<laughs> โอเค
อันนี้ vlog นะเด็กโง่
VLOGนะเด็กโง่ที่พี่โอ๊ตหยุด
ก็เป็นวันที่แปลกวันหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วในเดือนหนึ่งแทบจะไม่มีคือต้องคืนคิวเท่านั้นถึงจะได้หยุดหรือยังไงคืนคิวไหมอยากคืนคิวไหม
เอ้ยไม่คืนเพราะว่าจองไว้หมดแล้วปลุกให้หน่อย
อ๋อไม่คืน ปลุกให้หน่อย
ปลุกให้หน่อยว่าทำอะไรอยู่ซิพร้อมหรือยังอ่ะ
เอางี้ถ้าเกิดโทรหาพี่โอ๊ตตอนเช้ามีอยู่3 option
ครับ
1รับสายบอกอาบน้ำอยู่2รับสายบอกพี่แองจี้อยู่3ตัดสายเลยเหมือนจะปกปิดความผิดอะไรสักอย่าง
โอ๊ยหลายรอบแล้วนะพี่โอ๊ต
แต่ว่านี่เดี๋ยวดูว่าเป็น option ไหนใครคิดว่าพี่โอ๊ตเหมือนลาบูบู
กดหนึ่ง
เฮ้ยพี่โอ๊ตอุ้ยลงไปมากพี่โอ๊ต โอเคค่ะฝากด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็น option 4เลย
เป็น
ทำตามบีฟทำตามบีฟ
Good morning ครับทุกท่าน จากบ้านโคตรคูลณวันที่ตื่นเช้ามาแล้วมีข่าวนะครับแม่ด่าโอ๊ตปราโมทย์ทั้งวันจริงๆแล้วตื่นเช้ามานี่คือจะต้องฟังพอดแคสต์นะจะไม่ค่อยได้แบบถ่ายนั่นถ่ายนี่แต่ว่าวันนี้หยงมันบอกว่าพี่โอ๊ตถ่ายให้หน่อยก็เลยต้องถ่ายนะครับ กิจกรรมตอนเช้า จะตื่นมาแปรงฟันล้างหน้าระหว่างแปรงฟันล้างหน้าก็จะฟังพอดแคสต์ไปด้วยพวกพอดแคสต์ความรู้ต่างๆหรือว่าข่าว แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าสำหรับชุดวันนี้ครับงาน นี่เพิ่งย้อมผมดำมาด้วยนะตอนแรกผมทองแต่ว่าไปถ่ายงานแล้วผมทองแล้วมันน่าเกลียดก็เลยต้องย้อมดำแล้วพอดำน้องแอมก็ซื้อมาให้ดำแบบเฮียดำดำไม่มีประกายน้ำตาอะไรทั้งนั้นเลยดำอย่างเดียวก็ฟันเขาเพิ่งมาทำวีเนียร์มาใหม่นะครับ ชอบดูคนแปรงฟันเหรอหรือว่าไม่ชอบ ชอบเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวอาบน้ำเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราแต่งตัวเดี๋ยวถ่ายให้ดูบ๊ายบาย
งั้นเดี๋ยวแล้วไงเราต้องไปเลยไหมเพราะเขาตื่นแล้วนะ
เดี๋ยวรอเขาก่อนดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเราไปปุ๊บใช่ป่ะเราคว้าตัวเขาอะ
เออ เออ
แล้วเราพาเขาไปกินข้าว
อุ้ย
ต่อให้เขาหยุดเราก็อยากไปด้วย
ใช่
ให้คนดูรู้ว่าแบบพี่โอ๊ตวันหยุดจริงๆของพี่โอ๊ตอะคือหยุดจริงๆนะ
เป็น เออ
แต่ว่าขอถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวเป็นมุมแอบถ่ายทั้งหมดเลยแล้วพี่ก็จะพูดน้อยๆจะแบบไม่ต่อปากต่อคำกับพี่โอ๊ตแล้ว
เออ จดแล้วนะว่าพี่พูดน้อยๆไม่ต่อปากต่อคำแล้ว
ไม่พูดน้อยๆเพราะว่าเกรงใจพี่โอ๊ตแล้วไปแล้วนะจะไปแบบมือปิดกล้องหรือจะไปแบบคิ้วขึ้นหรือจะไปแบบแพนไปแบบไหนดิไปแบบใหม่ไหม
ทิ้งกล้องให้ดูหน่อยดิ
อ่ะทิ้งกล้องเหรอโอเคงั้นทิ้งกันนะ
เออ
ไม่อยากโกหกโกหกนะโกหกกันเนี่ย
โอ๊ยทำ production เยอะนะเราอะ
เรียบร้อยครับ <coughs> น้ำเสร็จก็ต้องทาครีมกันแดดเพราะว่าแก่แล้วนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าฝ้าจะเริ่มขึ้นที่จมูก ผมเป่าแล้วเรียบร้อย โอเค นี่ชุดเราอยู่ข้างล่างนะครับ เราก็จะมาหยิบอ c เซสซอรี่ก่อน นี้เราจะใส่ชุดน้ำเงินก็จะเอาอันนี้ น่ารัก แหวนอยู่ข้างล่าง เรียบร้อยครับเราก็จะลงจากบ้าน
กินข้าวยังคะ
กูเพิ่งจะตื่นลงมาอาบน้ำชาวเน็ตดูดิตื่นมากูต้องอารมณ์เสียแต่เช้าเลย
ไม่หงุดหงิดทำไม
ต้องมาเจอคนสับปะยอก
ถามว่าพี่เหมือนแค้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะคิดไม่ออกเลยอ่ะ
เดี๋ยวสภาพแบบ
นี่เดี๋ยวคอยดูมายากลนะแป๊บเดียวบอกพี่เลย โอเค
ยอดเลยวะหยงกูติดซีรีส์มากเลยวะ
เรื่องอะไรครับ
The Bear
The Bear ที่มันเป็น
เชฟ
เชฟ
สนุกจนกูอยากเปิดร้านอาหารเลย
เฮ้ย
ซีเรียส
รู้แค่เขาต้องไปแก้ปัญหาให้พี่ชายเขาอะ
มัน ไม่คือมันคือเชฟ
ใช่เรื่องนั้นปะ อืม
ที่อยู่ร้านอาหารแบบอันดับต้นๆของโลกพี่ชายตัวเองเปิดร้านอาหารเหมือนกันแล้วพี่ชายฆ่าตัวตาย
อ่า
ก็เลยต้องกลับมาบริหารร้านอาหารตัวเองเพื่อจะให้ได้มิชลินสตาร์เฮ้ยโหเฮียเซนคาเซิลว่ะ เย้
ทำไมต้องเบอร์11
เบอร์แรกที่ใส่ในชีวิตตอนที่เราอยู่โรงเรียนใช่ป่ะเบอร์9แอคกองหน้าเก่งสุดเบอร์9จะติดแอคหน่อย
อ่า อ๋อ
เบอร์10นี่คือเป็นกองกลางห้องเครื่อง เบอร์8นี่คือกองกลางตัวทำเกมเบอร์4เบอร์5นี่คือเซนเตอร์แบ็กแต่เบอร์11เนี่ยมันเป็นแบบ underdog หน่อยจะเบอร์10ก็ไม่ใช่จะเบอร์9ก็ไม่ใช่เห็นไหม
แล้วไม่เก่งด้วย
ไม่ค่อยเก่ง
แล้วจริงๆ skill เราเป็นไง
เก่งมาก
คือมีโอกาสที่จะติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย
มัน ถ้ากูแบบไม่ติดหญิงก่อนอะติดทีมชาติละตอนเด็กไปติดหญิงก่อน
อุ้ย จริงเหรอพี่ติดหญิงเหรอ
ติดกับมึงอะแหละติดกับมึงอะแหละ
อ่าไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันไหม
ไม่คือเอาจริงกูติดซีรีส์ The Bear มาถึงขนาดว่ากูเมื่อวานกูพอดูจบนะกูต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับมิชลินสตาร์เลยเท่าไหร่ครับ มิชลินสตาร์นะครับคือมาตั้งแต่ปี 1900 คือมิชลินสตาร์นี่คือมาจากพี่น้องเฮ้ยใครเปิดเพลงอะไรเพลงชาติเหรอ
มันขึ้นเลย
กูต้องแถวตรงมั้ยเนี่ย
ข้อมูลข้อมูล
พี่น้องที่เขาเป็นคนก่อตั้งมิชลินอะเมื่อก่อนอะเวลาเรากินข้าวใช่ป่ะคือยานพาหนะเมื่อก่อนอะมันขับไปไกลไม่ได้สมมุติว่าบ้านกูอยู่พัฒนาการเนี่ยกูต้องแดกข้าวแถวพัฒนาการอะกูแดกได้แค่บางซุปเนี่ยซึ่งพี่น้องตระกูลมิชลินอะเขารู้สึกว่าถ้ารถมึงขับไม่ไปไกลอะยางเขาก็ขายไม่ออกเขาก็เลยหาเรื่องคืออยากให้คนออกไปกินข้าวนอกบ้าน
อืม
ก็เลยทำมิชลินไกด์เมื่อก่อนมันเป็นมิชลินไกด์ก่อนเขาบอกว่าเป็นนิตยสารแรกๆของโลกนะเว้ยที่แบบไกด์ที่แจกฟรีอ่ะเพื่อให้คนออกไปกินข้าวเว้ยเพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อให้คนอ่ะขับรถไกลขึ้นเยอะขึ้นเพื่อจะได้ยางมันจะได้หมดแล้วมันจะได้เปลี่ยนยางตลอดไง
ตอนแรกที่พี่รู้ว่าพี่งงป่ะว่าทำไมมิชลินถึงไปเป็นร้านอาหาร
กูงง ก็ใช่ไงกูก็เลยไปหาข้อมูลกันว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นหนึ่ง ในการตลาดที่ทำให้คนนะอยากออกไปขับรถมากขึ้นเพื่อไป
อืม
ใช้เวลากับครอบครัวเพื่อจะใช้รถอะเพราะว่ากูดู The Bear แล้วกูแบบที่ละ1ดาว2ดาวมันจะแบ่งยังไงวะแต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ได้แบ่งอาจจะไม่ได้แบ่งแบบนั้นแล้วมันมีวิธีการแบบการตรวจการเสิร์ฟและเขาบอกว่าวิธีการให้ดาวเขาอะเขาเก็บไว้เป็นความลับนะเว้ย
อืม อืม
คือถึงแม้ว่าในวันนี้ตื่นมานะครับจะเป็นวันหยุดโอ๊ตปราโมทย์นะครับวันหยุดโอ๊ตปราโมทย์ไม่มีอะไรเลยครับตื่นเช้ามานะครับแปรงฟันนะครับแต่งตัวลงมาเล่นกับหมานะครับแล้วก็สตาร์ทรถตอนนี้กูมีรถอยู่หลายคันใช่ไหมรถที่มันยังขายไม่ได้มันคือมี 997 Turbo กับตัว 964 ที่เป็นวินเทจใช่ไหมมึงเชื่อไหมที่กูซื้อรถมากูเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปอ่ะ2ก้อนละเพราะมันจอดเฉยๆแล้วมันไม่ได้สตาร์ทแบตมันก็หมดแล้วกูไม่ได้เสียบไอ้ขั้วชาร์จไว้ก็ต้องตื่นมาแล้วก็มาสตาร์ทแล้วก็ต้องเอาไปวน
อืม อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะล้อกูจอดตอนนี้ล้อกูจะกลมนะจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเพราะว่าล้อมันจะแบนแล้วถ้าไม่ขับอะไม่ได้เพราะว่ายางมันจะกรอบเหมือนรองเท้าเวลามึงเก็บหรือไม่ใช้เลยนะยางมันกรอบโช้คอัพมันก็จะรั่วเพราะว่ามันไม่ได้มีการขยับของโช้คฉะนั้นวันนี้กิจกรรมก็คือผมก็ต้องพยายามทนุบำรุงรักษารถให้ดีที่สุดโดยการที่สตาร์ทรถเช็ดรถดูแลรถแต่ละอย่างสำหรับชาวเน็ตนะครับที่มีรถหลายคันนะครับจะรู้ว่าการดูแลรักษามันยากมากนะครับต้องพยายามเลือกวัสดุที่ดีเลือกของที่ดีในการใช้รถของเรานะครับอย่างเช่นยางอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะล่าสุดไปดูของมิชลินมามาตรฐานเขาสุดยอดนะแบรนด์นี้เขาอยู่นานมาถึง135
อืม อืม
ปี
อืม
คือกูตายแล้วกูเกิด3รอบ แล้วก็มิชลินนะครับเป็นยางติดรถที่หลายแบรนด์เขาใช้นะ Ferrari Porsche Mercedes BMW
นี่
แต่ที่โหดนะนวัตกรรมเขาพัฒนาใหม่ตลอดทั้ง on road นะครับและ beyond ไปถึงอวกาศแล้ว
อืม
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่ายางมิชลินทุกรุ่นนะครับสามารถใช้งานกับรถ
อืม
EV ได้แบบยอดเยี่ยมคุ้มค่ากับเรานะครับแล้วก็ยั่งยืนกับโลกของเราด้วยเพราะรอบการเปลี่ยนยางน้อยลงขยะมันก็น้อยลงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งมิชลินนะครับเขามีเป้าหมายที่จะผลิตยางยั่งยืน 100% นะครับภายในปี 2050 ปีนี้2024 ไม่เกิน
อืม
25 ปีไม่เกิน 26 ปีเราจะได้เห็นว่ายางที่มันยั่งยืน 100% จะเป็นยังไงรถตู้ผมเนี่ยผมก็จะใช้ยางมิชลินเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า 1 เราต้องรู้สึกว่านุ่มผมซื้อรถตู้ราคาแพงมากซึ่งมันเป็นรถที่ใช้งานทุกวันสิ่งที่สำคัญคืออะไรนุ่มหลับสบายแล้วก็ต้องปลอดภัยไม่รู้ว่ารอบหน้าถ้าเปลี่ยนยางทั้งบ้านเป็นมิชลินได้หมดนะครับ
อืม นี
ต่อลูกค้า
่
ผมเป็นมิชลินได้หมดนะปอร์เช่ผมทุกคันผมใช้มิชลินได้หมดขอแค่แบบเอ้ยถึงรอบแล้วโทรหาพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอยากเปลี่ยนยางมิชลิน
เพราะเราไว้ใจอยู่แล้ว
ไว้ใจอยู่แล้ว
ไปยังไงอยู่แล้ว
กูหิวตั้งแต่กูตื่นแล้ว
อยู่ด้วยได้ไหม
ได้ดี
ไปได้ยังพี่โอ๊ต
ไปกินข้าวดีกว่า
โละเลยน้องชาย
มีชีสหรอ มีของ
ชีวิตกูแบบ ไม่เคยวันไหนที่ไม่เจอกล้องเลย อยู่บ้านก็เจอกล้องวงจรปิดออกมาก็เจอมึง
โอเคโอเคเอากล้องหนีอ่ะ เอาพี่เอากล้องหนีแล้วกล้องหนีแล้วแต่ตั้งแถวนี้นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้คือการเซ็ตตอนเช้า
มาแล้ว
โอ้ย แต่ตอนเนี้ย
พริกมะขาม
ของโปรด พี่รอ chef's table ไม่ใช่หรอ
โอ้ใช่ใช่ทำไมไม่เหมือนกันนะ
ไฮโซ ของพี่เริ่มกี่โมงนะครับของพี่เริ่มกี่โมงนะครับ หยงเดี๋ยวคำดิ้ง
นี่โอ้โห ไฮโซ เฮ้ยพี่โอ๊ตขอแป๊บนึงได้ปะช่วยหน่อยได้ปะสอนวิธีการใช้ทำไมมันถึงมีส้อมเยอะขนาดเนี้ย
กูยังไม่รู้เลยอันไหนชื่ออะไรบ้างเนี่ยต้องถามพี่เขา
ค่ะอันนี้จะใช้จากข้างนอกเข้าข้างใน
อันไหนอะไรบ้างครับ
อ่า
ใช้จากข้างนอกเข้าข้างใน
ใช่
หมายถึงว่าต้องหยิบอันนี้เราเอาไปกินข้างนอกเงี้ยละฮะ อันนี้ใช้คู่นี้
ใช่ค่ะ
คู่นี้คู่นี้คู่นี้อันนี้ช้อนซุปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าเราจะใช้อันไหนตอนไหน
จริงๆจะมีเมนูมาในนี้ค่ะแล้วเราก็จะดูว่าวัตถุดิบเป็นอะไรแล้วก็จะจัดให้มันเหมาะกับวัตถุดิบ
อืม
วันนี้อาหารของเรานะครับเมี่ยงหอยเชลล์ฮอกไกโดกับกะปิหวาน ยำชะครามกับทอดมันกุ้งเคล้าเครื่องแกงใต้ครับต้มโคล้งปลาเนื้ออ่อนรมควันกับขาปูทาราบะ ช่อชมพูไส้ปลากับซอสเปรี้ยวหวานเนื้อซากะพริกไทยดำกับข้าวเหนียวดอนเสาเรือนขนมเล็บมือนางกับไอศครีมงาดำครับ
อยากกินปะ
เป็นกำลังใจให้ ว่าเผื่อผ่านทางนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เดี๋ยวมาทางนี้ได้มึงช่วยดูตรงนู้นด้วยช่วยดูตรงนู้นด้วย กูอะตากูอะไปตรงนู้นหมดแล้ว
อุ๊ยอย่าพูดคำหยาบนะคะ
ตาผมมาอยู่ตรงนู้นหมดแล้วครับ
จริงค่ะคุณท่าน
ครับ อย่างแรกเมี่ยงหอยเชลล์ฮอกไกโดกับกะปิหวาน อร่อย
ไม่เชื่อหรอ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ทีมช่วยพี่ด้วย อุ๊ย อันนี้คือยำชะครามกับทอดมันกุ้งเคล้ากับเครื่องแกงใต้ ผมไม่เคยกินยำชะครามเลยครับนี่ครั้งแรกเลย
ยำชะครามก็ชะครามเนี่ยเขาจะขึ้นอยู่ก็ราวๆกับจังหวัดสมุทรสงครามลงไปจนถึงชุมพรนะครับพอหลุดจากชุมพรไปแล้วก็จะไม่มีละ
หลงบอกเลยอร่อย ต้มโคล้งปลาเนื้ออ่อนรมควันขาปูทาราบะโอ้ มันฟิวชั่นกันอะ มันแบบญี่ปุ่นกับไทยอะเจอตรงกลางพอดีอะ ลูกครึ่งอะ สดโล่ง สู้ฟันเนื้อปูมันหวานแบบแล้วเด้งสู้เหมือนแบบกัดกูสิ ปูปูปูมันแบบกัดฉันสิพี่โอ๊ตกัดหนูสิเนี่ย ช่อชมพูไส้ปลากับซอสเปรี้ยวหวาน อร่อย กินไปคำแรกเหมือนนี่เลยกุ้ยช่ายทอดใช่กุ้ยช่ายที่พี่ชอบกินอะซอสมันคือนั้นเลยโอ้โหนี่อร่อยมากเลยอะนี่ขอยังไม่แบ่งนะครับเพราะว่าเงยไปฝั่งนู้นมีเพราะเงยไปฝั่งนู้นมี2ลูกแล้วก็เลยขอยังไม่แบ่ง ใช่ใช่ไม่ใช่งกนะแต่ว่าเห็นแล้วว่าฝั่งนู้นมีไม่เห็นว่าจังหวะฝั่งนี้กินฝั่งนู้นจะเงยไง อุ๊ยโอ้โหนี่จานใหญ่ เนื้อซากะพริกไทยดำกับข้าวเหนียวดอนเสาเรือนเอากินเนื้อกันดีกว่า โหเนื้อยุ่ยเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยอร่อยมากเลยครับโหอันนี้อร่อยแบบแสงออกปากเลยครับ
มีความสุขอ่ะ
น้ำสุกอันนี้อร่อยมากนี่คือแบบจบวันจบมื้อเลยอ่ะที่ขอบคุณมิชลินนะครับถ้าสมมติว่าไม่มีมิชลินใช่ป่ะเราก็จะไม่รู้ว่าร้านนี้อร่อยอยู่ดีใครจะแบบเดินดุ่มๆเข้ามา
อืม
แสดงว่าพอมีแล้วก็มีคุณภาพไงสิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ branding การจะสร้าง branding ให้คนเชื่อเรื่องยากนะ
อืม
โอ้ยชาวเน็ตไอ้เหี้ยจานนี้อร่อยจริงๆว่ะ ชาวเน็ตจานนี้แม่งอร่อยมากเลยว่ะ
อืม
กลับมาที่เรื่อง branding ไม่เรื่อง branding มันสำคัญยังไงรู้ป่ะ
อืมยังไง
อันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ยางมิชลินนะ
อืม
สมมุติเราพูดง่ายๆว่าทำไมเรารู้สึกว่า ตั๊กบริบูรณ์ตลกเพราะว่า branding ของตั๊กบริบูรณ์มันชัดมากแล้วไง
อืม
ฉะนั้นเหมือนกันมิชลินเขาสร้าง branding จนทั้งยางทั้งเรื่องของการไกด์อาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกอินโนเวชันต่างๆเชื่อใจได้แล้วไงชอบที่เขาบอกว่าเขาจะพยายามพัฒนายางให้ใช้คุณภาพได้ 100% อีกแบบ20 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ย
อืม
มันดีนะมันดีกับโลกเราไง ใครที่อยากทานนะร้านข้าวเอกมัยซอย10นะครับเข้ามานิดเดียวมีที่จอดรถก็จอดได้น่าจะเกือบ10คันมั้งได้อยู่นะหรือถ้าใครแบบไม่ไหวจริงเอามอเตอร์ไซค์มาก็ได้แล้วจอดที่มอเตอร์ไซค์พนักงานก็ได้แล้วก็เดินมาจอยๆสบายๆอร่อยมากครับอร่อยมากแล้วก็อย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยคือเชื่อถือมิชลินได้
อืม อืม
พอมีดาวแล้วอะของแท้เอาแล้วนี่แล้วคือมันไม่ใช่แค่ยางรถยนต์หรือว่าไม่ใช่แค่อาหารนะคนรู้สึกแค่นั้นคนรู้สึกก็พอได้ยินคำว่ามิชลินก็คือคิดถึงแต่ยางกับร้านอาหารอร่อยๆแต่จริงๆเขามีอินโนเวชันหลายอย่าง
อืม ยางรถยนต์
เขามีเป็นยางรถยนต์ยางมอเตอร์ไซค์ไปถึงรถไฟรถไฟนี่ไม่ใช่เขาเอายางไปใส่รถไฟไม่ใช่นะ <laughs> อุปกรณ์อื่นที่มันอยู่ในรถไฟแล้วก็รถบรรทุกไปถึงอวกาศแล้วอะไปถึงนู่นไปถึงอวกาศเครื่องบินมันไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นก็ฝากด้วยใครที่เชื่อถือในมิชลินก็ลองมาใช้กันจะเปลี่ยนยางเส้นหน้าก็ลองมาใช้มิชลินครับหรือว่าอยากลองทานอาหารอร่อยๆถ้ามีมิชลินแปะไว้ไม่ว่าจะเป็นกี่ดาวหรือว่าเป็นแค่ไกด์ก็คือมันคือเรื่องของความอร่อยเรื่องความยอดเยี่ยมแล้วนะครับ branding เขาสุดยอดจริงแข็งแรงแล้วก็ยางทุกเส้นนะครับเขาออกแบบด้วยนวัตกรรมแบบยางยั่งยืน
อืม
และเขาบอกแล้วเมื่อกี้ไงตอนที่เราเปิดรายการว่าเขากำลังจะออกแบบยางที่สามารถยั่งยืน 100% ได้ภายในปี 2050 ใช่ไหมภายในปี 2050 นะเขาบอกเขากำลังทำวิจัยอยู่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลมานะเพิ่งรู้ว่าเขาอะมีโปรเจกต์ทำนวัตกรรมร่วมกับ NASA มากี่ปีนะพี่หยง
20 ปี
20 ปีแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเขามีล้อไร้ลมสำหรับสำรวจดวงจันทร์ด้วยเพราะถ้าไม่มีลมมันไม่ได้เพราะว่าข้างนอกมันไม่มีอากาศไงถูกไหมฉะนั้นความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเขาไปอวกาศได้ในชีวิตประจำวันของเรามันก็ต้องปลอดภัยแน่นอนครับ
ไอ้
ยอดเยี่ยมขอบคุณมิชลินครับอย่างหนึ่งต้องบอกเลยอาหารอร่อยจริงๆ
ขอบคุณด้วย พี่โอ๊ต ปิดคลิปแล้วนะ
เอาไม่ปิดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเหรอ
ปิดลองพูดปิดเฉยๆเผื่อไว้
ปิดคลิปครับ
เอาแบบ vlog แต่ก่อนนะมาพูดอะไรอย่างงี้มีไหม
ปิดคลิปครับปูนปูนชื่อกระชัก
แบบแต่ก่อนนะแบบ vlog อะ vlog แต่ก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับเจอ EP หน้าครับคุณปูนเจอกันใหม่ครับ vlog นะเด็กโง่ครับ very good ปูนปิดแบบ vlog แต่ก่อนครับปูนปูนชื่อกระชัก
ตลกปูนปูนจิกกระจัก
ชื่อกระชัก